สวัสดีค่ะ มาพบกับ Jeab นะคะ วันนี้ Jeab ก็มาทำงานนะคะ Jeab จะมาพูดถึงกำไรมงคลนะคะ อ่า พี่ๆหลายคนเคย เคยเห็นว่า Jeab เป็นคนที่ชอบใส่กำไลหยกนะคะ เดี๋ยว Jeab จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่สามแล้ว Jeab เล่าเท้าความ Jeab เป็นคนไทยค่ะ เป็นคนไทยที่แบบพ่อแม่เป็นคนไทยเลย แล้วทำไม Jeab ถึงมาชอบกำไลหยก กำไลหยกมันเหมาะสำหรับคนจีนใช่ไหมคะ ที่เขาแบบนับ สายจีนที่เขาชอบใส่กำไลหยกกันมา แต่คนไทยของเรานับถือศาสนาพุทธ ก็จะคล้องพระเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทำไม Jeab ถึงแบบนี้นะคะ เท้าความไปเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว เอาเป็นว่าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ แม่ Jeab เกิดเป็นกระดูกทับเส้นที่หลัง แม่ก็ไปหาโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะคะ โรงพยาบาล ชัยอรุณที่พิจิตร โรงพยาบาลตะพันหินนะคะ โรงพยาบาลก็รักษาแบบยาหมอต้มบ้าง ฉีดเข้าเส้น ฉีดเข้าหลังบ้างนะคะ แต่ก็ไม่หายนะคะ เข้าหมอเอกชนที่พิจิตรก็ไม่หาย ไปพิษณุโลกก็ไม่หายนะคะ แล้วตอนนี้ปรากฏว่าหมอที่พิจิตรก็ให้แนะนำให้แม่ Jeab ผ่ากระดูกทับเส้นที่หลัง แล้วตอนนี้ Jeab ก็เลยจะเลือกโรงพยาบาลดีๆให้แม่ แล้วปรากฏว่าทำไมมันไปถึงกำไลหยกได้ใช่ไหม เรื่องมันยาว ก็คือว่า Jeab ก็อธิษฐานว่า อ่า ก็อธิษฐานว่าขอให้แม่ได้รับการผ่าตัดที่ดี แต่การรับการผ่าตัดที่ดีเพื่อนๆก็รู้ว่าต้องเลือกโรงพยาบาลที่ดี เลือกหมอที่ดี แล้วผ่าตัดที่หลังอ่ะมันเป็นแผลยาวใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกให้ดีไม่งั้นแม่อาจจะเดินไม่ได้หรือเป็นอัมพาต แล้วมีอยู่วันหนึ่ง Jeab ทำงานที่ อ่า ที่นี่นะคะ แล้ว Jeab มีเจอ อ่า พยาบาลคนหนึ่งนะคะ เขาใส่กำไลหยก เขาก็อยู่ๆ Jeab ก็บอกว่า โอ๊ย อยากได้กำไลหยกจังเลยสีสวย Jeab ก็เลยเอาไปจับแขนเขาแล้วบอกว่าสาธุ ถ้าเกิด Jeab อ่า หาหมอได้ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย Jeab จะซื้อกำไลหยกมาใส่ แล้วพอดีเพื่อน Jeab แนะนำว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่อยู่กรุงเทพตรงสุขุมวิทนะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เขามีหมอดีที่ไม่ต้องผ่าตัดยาวขนาดนี้นะคะ ผ่าตัดแค่สาม แค่สามรูอะ สามโฮนะคะ แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็กลับบ้านได้เลย Jeab ก็เลยแบบว่าโทรศัพท์ไปเย็นวันนั้นเลยนะคะ เย็นบ้าน Jeab อะ แต่ที่เมืองไทยอาจจะเป็นช่วงบ่าย Jeab โทรไป Jeab ก็ได้หมอที่ดีนะคะ เป็นอาจารย์หมอ Jeab จำไม่ได้แล้ว เขาก็บอกว่าเออค่าผ่าตัดรวมค่าโรงพยาบาล อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะ อื หกแสน เจี๊ยบก็บอกโอ้โห หกแสนสำหรับเจี๊ยบอะคงเยอะไป แต่ครั้งหนึ่งถ้าเกิดช่วยแม่ได้ก็อยากทำ อยู่ๆปาฏิหาริย์มันก็เกิดขึ้นค่ะ เจี๊ยบหาเงินหกแสน มาช่วยแม่ได้ ช่วยแม่ผ่าตัดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แม่ผ่าตัดเสร็จ แม่ไม่ปวดหลังเหมือนแต่ก่อน เมื่อแต่ก่อนแม่เจี๊ยบเดินไป สองสามก้าว ก็ต้องหยุดนั่งพัก เดินไปเที่ยวกับเจี๊ยบไม่ได้ เดินไปทำกับข้าวก็ลำบากบ่น ต้องให้พ่อคอยนวดให้ตลอดเวลา แล้วหลังจากนั้นนะคะ เจี๊ยบก็ได้ปาฏิหาริย์ ตั้งแต่นั้นมาเจี๊ยบก็เลยซื้อกำไลหยกมาใส่ แต่นี่ไม่ใช่วง วงแรกนะคะ วงแรกของเจี๊ยบเป็นกำไลสีเขียว แล้วมันแตกไป แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่ง พอ สองสาม ปีต่อมา เจี๊ยบก็คือว่า อ่า เจี๊ยบอยากได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วมันก็เป็นราคาที่ค่อนข้างแพงหลายหลัก แล้วอยู่ๆเจี๊ยบก็เลยบอกว่าขอว่าขอให้เจี๊ยบได้ทรัพย์สินที่มันเป็นยอดเงินเยอะนะคะ อยู่ๆก็ได้ขึ้นมาจริงๆค่ะ แล้วก็มีเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตอนที่โควิด กำลังระบาดเริ่มแรกใช่ไหมคะ ระบาดเริ่มช่วงแรกๆ ตอนนี้ก็ เจี๊ยบอะ เมื่อสองปีที่แล้วได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งสำหรับเจี๊ยบมันก็ว่าใหญ่แล้วนะคะ เป็นเลขหลายหลักใหญ่มากๆสำหรับเจี๊ยบ เจี๊ยบวางแผนว่าเจี๊ยบจะกลับเมืองไทยไปอยู่เมืองไทยแน่นอนค่ะ อ่า ก็จะอพยพตัวเองไปแล้วครอบครัวไปอยู่เมืองไทยนะคะ อ่า อะไรแฟนไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เกิดมีปัญหากัน ก็เกิดมีปัญหาทางครอบครัว ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องโควิดก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ปัญหาเรื่องจุกจิกมันก็มีเล็กๆน้อยๆนะคะ กับ คนรักนะคะ ก็มีเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้น ถึงขั้น แล้วก็ไม่ได้ไป อย่าไปเล่าถึงจุดนั้นเลยว่าเราก็ไม่ได้ไปติดโควิด ตอนนี้อยู่ที่นี่ เมื่อก่อนนี้อาจมีบ้านนะคะ อาจมีบ้าน เมื่อก่อนมีบ้านมีพื้นที่ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วตอนนี้พอช่วงที่โควิดมาไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยบอกว่า ก็ยกกำไลขึ้นมาแบบหมุนๆสาธุขอให้เกิดปาฏิหาริย์มีจริง ขอให้เจี๊ยบได้ อ่า มีเงินซื้อคอนโดที่นี่สักหลังนึงนะคะ อยู่ๆเจี๊ยบก็ได้ซื้อคอนโดนะคะ นี่นะคะก็เป็นปาฏิหาริย์กำไล ใครจะเชื่อก็เชื่อนะคะ ใครไม่เชื่อก็เราก็ไม่บังคับกันนะคะ แต่คนโบราณคนไทยเขาก็บอกว่าใส่กำไลแล้วทำอะไรนะคะ จะค้าขายก็ได้กำไร จะทำอะไรก็ได้กำไรนะคะ ก็เลย เป็นคน เป็นคนที่ใส่พระ เป็นคนที่เข้าวัด เป็นคนที่ ฟังรุ่นปู่รุ่นพ่อมาว่าพระอาจารย์นี้ดี ทำอย่างงู้นร่ำรวย ทำอย่างนี้ดี ปลูกต้นไม้แบบนั้นดี อันไหนที่เป็นมงคลที่ดีๆนะคะ เจี๊ยบก็จะเอามาหมดเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ แล้วพอดีมันบังเอิญ บังเอิญหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าส่งมาหรือว่าสิ่งข้างบนฟ้าส่งมาทำให้เรารักกำไลหยกแล้วก็อยากใส่กำไลหยกไปตลอดทุกๆวันนะคะ ไม่มีวันไหนที่เจี๊ยบไม่อยากใส่กำไลหยก เวลาเจี๊ยบ อืมเป็นเป็นความเชื่อเวลาเจี๊ยบทุกข์ร้อนใจที่เรื่องหนักๆเจี๊ยบขอกำไลหยกทุกครั้งกำไลหยกก็จะให้เจี๊ยบทุกครั้งค่ะ อ่ามันก็เป็นเรื่องราวของเจี๊ยบนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆก็ คงเพื่อนๆก็คงจะมีเรื่องราวของตัวเองว่าตัวเองรักอะไรนับถืออะไรนะคะ ก็นี่นะคะเรื่องของกำไลหยกที่เจี๊ยบนับถือมากๆนะคะ งั้นเจี๊ยบไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ